พี่รีโมทอยู่ไหน
อยู่ข้างใต้อันนี้อ่ะ
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า ใต้ไหน
รีโมทอันไหน
รีโมทไฟอ่ะ
ไม่แน่ใจแต่ลองดูใต้อันเนี้ยเนี่ย ที่มันนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มีเอกสารไหม ถ้ามีดึงให้พี่หมด
ยังไม่มี ยังไม่มียังไม่มีโอ้นี่ไง ไม่ได้นั่งนานก็เลย รีโมทรถยังเป็นเอ้าทำไมไม่มีคอมเมนต์มาพี่
มีคนเข้ามาดูเนี่ย
โทรศัพท์จอมาเปิดคอมเมนต์หน่อยเลย ว้า
มีคนบอกอ่านไว้มา
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณกิ๊กครับ สวัสดีคุณหญิงนะครับ สวัสดีพี่เสกสรรนะครับ
856 คนทุกคน
จ้า200อะไรวะ ตอนนี้อยู่บนรถนะครับโอ้รถติดมากเลยครับเราออกมาตั้งแต่ตี
861 คนนะทุกคนเดี๋ยวก็เป็นพันคน
4ยังไม่ลงไปไหนเลยนะครับ
น้องบอกรถติดมาก
ทำไมคอมเมนต์ลงมันช้าจังวะหรือว่ามันเน็ต
บอกว่าให้ปลายเดือนปลายเดือน
สบายดีสวัสดีครับ
เสียนุก <laughs> ไม่ได้ใช้รายเดือนนะทุกคนเนี่ยเติมเงิน <laughs> ไม่ใช้เน็ตไม่ได้ใช้เน็ตรายเดือน
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมตอนนี้
ใช้แบบเติมเงินบ้างเพราะเห็นผู้จัดการบ่นว่าให้ใช้รายเดือนรายเดือน
คนที่อยู่หน้างานกำลังรอนะครับกำลังรอพวกเรานะครับ เราก็กำลังเดินทางไปซาวอยู่นะครับอาจจะไปถึงประมาณ4
989 คนแล้วทุกคน
ทุ่มนะครับเดี๋ยวไปซาว4 ทุ่มกันนะครับ
989 คนนะ หน้าน้องน่าจะมีคอนเสิร์ต
มาเอาปลาเผาก็จะย่ายว่า ย่ายว่ามาเอาปลาเผา
ซาวตอน 4 ทุ่ม
ซื้อกระเป๋าให้
มาซื้อปลาเผาไปให้
สำหรับคนลดน้ำหนัก
อุ้ย
แต่ไปกินขนมจีน
เริ่มหนักดูในมือ
ก็เราความหวาน0% บอกเขาไป
ติดก็ค่อยๆไป
0% นะครับ เสียงทางนี้ก็ดังผู้ชายก็อยากดู พี่คะทำไมหล่อจังเมกฐิน ไป
<laughs>
ฟังพี่โอ๊ตร้องเพลงก่อนนะครับพี่โอ๊ตกำลังร้องเพลงให้ฟังอยู่ครับ ติดกาแฟแล้วเหรอพี่เอ้ย
ติดจะเข้าใจนะ มันต้องกินตอนกลางวันนะ
1,220 คนอะตอนเนี้ย
ดีใจนะที่ติดกาแฟ
ทำไม
แต่ว่าคุณโตขึ้นเมื่อก่อนคุณกินแต่นม ใหญ่
<laughs> หล่น
บอกแล้วว่าจะซื้อให้
ไอ้ยาขับดีๆรู้ นี่คือขับรถทั้งสี่ไฟยาเลย ใส่บ่ได้เลย สวัสดีจ้าสวัสดีคุณบอส พี่เอาเพลงอะไรพี่
เพลงประกอบละครที่ผมชอบ ร้องไม่มีไม่เป็นไร
1,343 คน
เพลงอะไรเอาเพลงประกอบละครบ่
ที่ให้เปิดให้ฟังเมื่อกี้ของแซนอะไร
เน็ตก็ไปเลย พรุ่งนี้เจอกันครับ
เรื่องของเรื่องแบบนี้
จำอ้ายได้บอ จะลองฟังนะ เป็นเพลงประกอบละครช่อง7นะครับของพี่แซคร้องไว้เมื่อ8 ปีที่แล้วนะครับเฮ้ย6 ปีที่แล้วนะครับ ตามหามาดม เป็นยังคือบ่สนใจ เปลี่ยนไปหลายน้อคนเคยหูจักกัน เอาหูดีกว่า
ทำไมคุณมันไม่มีเปิดเพลง ของพอ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังถ้าสิลืมกัน บ่เป็นหยังสิบ่ทรมานเจ็บปานใด บ่เป็นหยังสิรักมันให้ได้ ห้องให้จนตายก็บ่เป็นหยัง ขออวยพรให้โชคดี จาก